สวัสดีครับ ผมนายจันเจ้า จากช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว วันนี้เราจะมาคุยกันถึงราศีแรกของจักรราศี นั่นก็คือราศีเมษครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองอยู่ราศีไหน ก็ลองฟังไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะถ้าลักษณะนิสัย หน้าตา บุคลิก หรือความเป็นตัวคุณไปตรงกับที่ผมเล่า มีโอกาสสูงเลยว่าคุณอาจจะจัดอยู่ในราศีนี้ก็ได้ ราศีเมษจะอยู่ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึง สิบเก้า เมษายนครับ และสัตว์ประจำราศีก็คือ แกะผู้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความกล้า ความบึกบึน และความพร้อมที่จะพุ่งชนอุปสรรคตรงหน้า เหมือนชาวเมษที่ไม่เคยกลัวความท้าทาย ในเรื่องลักษณะภายนอก คนราศีเมษมักมีท่าทางที่ดูมีพลังงานเยอะมาก ใครเห็นก็มักจะรู้สึกได้ทันทีว่าคนนี้มีความมั่นใจสูง ดวงตาเปล่งประกาย ดูแข็งแรงกระฉับกระเฉง เวลาเดินก็มักจะเดินไว เวลาเล่าหรือพูดก็มักพูดเร็ว น้ำเสียงชัดเจน เหมือนคนที่พร้อมลุยอยู่เสมอ นิสัยของเมษนี่บอกเลยว่านักสู้ตัวจริงครับ เป็นคนที่รักความท้าทาย กล้าคิดกล้าทำ ไม่ค่อยอยู่นิ่ง และชอบเป็นผู้นำ เวลาเจอปัญหามักจะไม่ถอย แต่เลือกที่จะเผชิญหน้าตรงๆ จุดนี้เองทำให้หลายคนรอบตัวรู้สึกชื่นชม และได้รับแรงบันดาลใจจากพวกเขา ข้อดีของชาวเมษก็คือความจริงใจ มุ่งมั่น และมีความคิดสร้างสรรค์สูงมาก เวลาอยากทำอะไรแล้วก็จะไปให้ถึงที่สุดไม่หยุดครึ่งทางง่ายๆ อีกอย่างคือมักจะเป็นคนที่จุดไฟให้คนรอบข้างได้ ใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกมีพลังตามไปด้วย แต่ก็ต้องบอกตรงๆว่าราศีนี้มีข้อด้อยเหมือนกันครับ ชาวเมษมักใจร้อนไม่ชอบรออะไรนานๆ และดื้อในความเชื่อของตัวเอง บางครั้งไม่ค่อยฟังใคร และอีกอย่างคือ เบื่อเร็ว ทำอะไรได้ไม่นานก็อยากเปลี่ยนไปทำสิ่งใหม่ แต่ถ้าเรียนรู้ที่จะจัดการความใจร้อนให้อยู่ในขอบเขตได้ ชาวเมษก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเร็วมาก ส่วนในเรื่องการเสริมดวงนะครับ สีนำโชคของราศีเมษคือสีแดง สีทอง และสีส้ม ซึ่งจะช่วยเสริมพลัง ความมั่นใจ และดึงดูดโชคลาภเข้ามา ส่วนเลขนำโชคของราศีนี้ก็คือเลขหนึ่งและเลขเก้าที่มักจะพาไปเจอเรื่องดีๆ หรือเกี่ยวข้องกับจังหวะชีวิตที่สำคัญ เพื่อนๆฟังแล้วตรงกับตัวเองไหมครับ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนลุยๆ กล้าชน ไม่ยอมแพ้ไม่ง่าย มีพลังงานเต็มเปี่ยมเหมือนแกะผู้ที่เป็นสัญลักษณ์ของราศีเมษก็มีโอกาสสูงว่าคุณคือชาวเมษตัวจริงเลยครับ ถ้ารู้สึกว่าแม่นหรือว่าตรงกับตัวเอง อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ และก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องพยากรณ์แห่งแสงดาวไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะมาเล่าให้ฟังกัน